เพราะฉะนั้นโรงเรียนของท่านนั้นก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะมีเวลาเล็กน้อย แต่ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในโรงเรียนของท่านทั้งสิ้น เพียงแต่ให้ท่านไปจัดระบบของท่าน สำหรับ วี ที อาร์ ก็ต้องขอออกตัวสักนิดนะคะ วี ที อาร์ นี้ถือว่าคงไม่ใช่ดีที่สุด แต่เป็นช่วงเวลาที่เราเห็นว่าเหมาะสมที่จะนำเสนอ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะไม่มี สำหรับ วี ที อาร์ นั้นตนเองได้อัดไว้ให้ท่านแล้ว รวมทั้งสคริปต์ด้วยค่ะ ท่านก็ลองเอาไปดูนะคะ เผื่อบางทีในช่วงระยะเวลาที่จำกัด ท่านอาจจะสานต่อให้ดียิ่งขึ้นในส่วนนั้น ส่วนในเรื่องของ แฟ้มต่างๆ เกิดขึ้นมาได้อย่างไร เดี๋ยวจะอธิบายให้ท่านฟังนะคะ ตัวนี้เองก็ได้อัดให้ท่านแล้ว ท่านก็ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์นะคะ เพียงแต่ท่านไปเปิดเปิดดูแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ค่ะอีกเล่มหนึ่งที่จะบอกท่านนะคะ ว่าจริงๆแล้วเมื่อเมื่อเรารู้ว่าเราจะมีการประเมินรอบที่สามนั้นก็เป็นหน้าที่ของครูทุกๆท่านนะคะ เป็นหน้าที่ของกลุ่มงานประกันคุณภาพ คงจะต้องหาความรู้ว่าขณะนี้เขาจะมาประเมินอย่างไร ประเมินอะไรบ้าง หนังสือที่เราควรที่จะต้องติดตามมีอะไรบ้าง ก็ได้สอบถามเออผู้บริหารคนเก่าด้วยนะคะเออหนังสือเล่มหนึ่งที่จะขอแนะนำท่านก็ได้ให้ท่านแล้ว เพราะว่ามันไม่มีอยู่ในไฟล์ค่ะ อันนี้ก็ได้มาจากท่านผู้ประเมินภายนอกนะคะ อันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นเอกสารครั้งล่าสุด จริงๆแล้วเรามีคู่มือการประเมินคุณภาพภายนอก ซึ่งมันมีใบแทรกผิดใช่ไหมคะ เรานึกว่าเวอร์ชันนั้นจะเป็นเวอร์ชันที่ถูก แต่จริงๆแล้วยังมีเวอร์ชันนี้อีก ซึ่งได้มาเมื่อเดือนพฤษภาค่ะ ก่อนที่เราจะประเมิน ภายนอกคุณภาพรอบสามนะคะ เราก็ยังมีความกังวลว่าสิ่งที่เราจัดมานั้นเกณฑ์การพิจารณาเป็นอย่างไรจะถูกต้องหรือเปล่านะคะ เราพอดีเราได้เล่มนี้มาเออในเล่มนี้นั้นก็มีแจกให้ท่านค่ะ ตัวนี้เองก็ได้แจกให้ท่านนะคะ ว่าขณะนี้ในเล่มนี้จะมีการอธิบายรายละเอียด แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกพวกท่านว่าคณะกรรมการที่มาประเมินครั้งนี้ ก็ประเมินแบบกัลยาณมิตรนะคะ ท่านฝากบอกว่า เราคงไม่ใช่ประเมินแบบทำให้พวกครูทุกท่านเกิดความเครียดนะคะสิ่งที่มาประเมินครั้งนี้ก็คืออยากจะมาเก็บข้อมูลเชิงบวกให้กับโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นท่านมีข้อมูลอะไรเรื่องของการยกระดับมาตรฐาน คุณภาพการศึกษา โดยพิจารณาจากผลผลิตนะคะ ผลลัพธ์ผลกระทบมากกว่ากระบวนการ เพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวบ่งชี้ที่ หกสิบสอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับครูผู้สอนนั้น สมศก็ได้ทำการนะคะ ได้ทำการเก็บข้อมูล การเก็บข้อมูลนั้นก็จะมีสามแบบ นั่นก็คือเก็บข้อมูลจากการ ศึกษาจากหลักฐานเอกสารข้อมูลสถิติของท่าน ศึกษาอย่างที่สองเก็บข้อมูลก็คือได้จากได้จากได้แก่การสัมภาษณ์ อีกแบบหนึ่งก็คือในเรื่องของการสังเกต เพราะฉะนั้นวันแรก <coughs> ขออภัยค่ะวันแรกสมศจะทำการประเมินทันทีเดี๋ยวจะมีรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตพูดตรงนี้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ท่านบอกว่าเออจะต้องเข้าไปดูห้องครูผู้สอนนั้นท่านไม่ได้เข้าค่ะท่านนั่งอยู่ข้างหลังห้อง ท่านคอยฟังแล้วก็สัมภาษณ์เด็กนะคะอันนี้ผู้ประเมินมาจากบริษัท พี คิว เอ นะคะจริงๆแล้วจริงๆแล้วบริษัทที่จะมาเข้าประเมินดูดู
อืม
สำหรับโรงเรียนที่จะเข้ารับการประเมินรอบที่สามในเร็วๆนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวบ่งชี้ที่แปดท่านจะต้องมีผลการประเมินของหน่วยงานต้นสังกัดนะคะเพราะฉะนั้นจากการที่เมื่อตอนต้นปีก็จะมีสนสพมสามสิบเก้ามาเยี่ยมเยียนท่านแล้วก็มีการตรวจท่านจะต้องกลับไปที่สพมสามสิบเก้านะคะไปยังคณะกรรมการของท่านที่มีอยู่สามท่านนะที่มาตรวจประเมินเนี่ยท่านจะต้องให้เซ็นชื่อแล้วว่า ลองดูซิว่าคะแนนของท่านเป็นอย่างไรสำหรับคะแนนนั้นให้ท่านพิจารณาจาก ตัวเกณฑ์การประเมินมาตรฐานของท่านรวมทั้งในเรื่องของอิงสถานศึกษาด้วยค่ะและเฉลี่ยออกมาเป็นภาพรวมเป็นก้อนหนึ่งให้ได้นะคะ